ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາຣີວິວຢາຮັກສາໂລກລຳປີສກິນ ເພາະວ່າບໍ່ມີເวลาຫຼາຍเนาะ ก็เลิกเวียกมาตอนเที่ยง เลยขับรถไปส่งยาเนาะส่งยาก็เลยว่าเออตัดสินใจเฮ็ดคลิปนี้ มารีวิวให้หมู่เพื่อน ให้เบิ่งได้รู้เกี่ยวกับยาตัวนี้เนาะ ยาตัวนี้มันจะเป็นยาเวียดเนาะท่านผู้ชม เป็นยาเวียด เพราะว่าอยู่ประเทศเวียดนามมันจะระบาดโรคลำปีสกินนี้ก่อนประเทศเฮานะแล้วเอามาเบิ่งว่าทางในมันมียาตัวใดเด้เนาะแต่ว่ามันเขียนอยู่นี่เนาะมันเขียนอยู่นี่ว่า three in one เนาะเพราะว่ามันมีอยู่สามอย่าง เพราะว่าผ่านมาเฮาปัวเนาะก็คือข้าพเจ้าปัวโรคลำปีสกินเนาะแม่นปัวตามอาการแล้วก็ซักตาม ตามแต่ละชนิดของยาเนาะคือข้าพเจ้าปัวในรุ่นก่อนๆรุ่นก่อนๆก็คือเฮาซักยาพวกยาต้านเชื้อแล้วก็ยาไอเวอร์แม็กแบบนี้ถ้าว่าอาการแบบพอหาก็เห็นเนาะเห็นอาการขึ้นมา เป็นตุ่มสองตุ่มสามตุ่มแบบนี้นะมันก็ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าว่าอาการหนักๆเนาะอาการหนักๆเอาก็ต้องได้อาจจะเป็นแบบลักษณะมีไข้บ่บ่กินหญ้าบ่น้ำลายเหยขี้มูกแบบนี้พวกที่เป็นลำปีสกิน หลังจากนั้นเอาก็ต้องได้ซักอยู่สี่ตัวยา ก็คือสี่ตัวยานี้ต้องได้ซักแยก แสดงว่าเราต้องได้ซักอยู่สี่เข็มเนาะต่อมื้อแล้วเราต้องได้ปัวอยู่สามห้าวันเนาะสามห้ามื้อ อาการมันจึงเริ่มดีขึ้น และยาตัวนี้เนาะเขาจะผลิตยาตัวนี้ขึ้นมาก็คือ อันนี้ก็มีสามตัวยาคือกันเนาะมีสามตัวยานี้แล้วก็ตัวนี้ คือสามตัวยานี้เขาจะเอามาผสมอยู่ในหลอดเดียวกันเนาะก็คือแกะตัวนี้พอกใส่ตัวนี้เนาะเอามาผสมกันแล้วล่ะก็ซักเข้าบัดเดียวเลยท่านผู้ชมซักเข้าบัดเดียวนี้บ่หมายความว่าซักเข้าเข็มเดียวละมันแล้วเนาะแล้วมันดีเลยหั้นนะบ่แม่นแนวนั้น แต่ว่าหมู่เพื่อนชาว Facebook หรือว่า YouTube เฮาเข้าใจผิดบ่แม่นแบบนั้นเนาะแล้วซักเทื่อเดียวความหมายว่าเทื่อเดียวนี่ก็คือว่าเอาสามตัวยาหั้นมาผสมเข้ากันแล้วซักเข้าพร้อมกันเนาะ แบบลักษณะบ่ คือเฮาปัวทำอิฐเนาะโดย แบบแบบเก่าหั่นน่ะสามตัวยาเฮาต้องซักเข้าสามเข็ม เนาะซักแยก แต่ว่าตัวนี้เฮาผสมกันแล้วก็ซักเข้าบัดเดียวเนาะอันนั้น แล้วถ้าว่าเป็นอาการแห้งหรือว่าอาการรุนแรงเฮาก็ต้องได้ซักติดต่อกันห้ามื้อเนาะปัวติดต่อกันห้ามื้อเรียนติดกัน แล้ว แต่ แต่ว่าอยากแนะนำเด้อเนาะหมู่เพื่อนผู้ที่ ซื้อยานี้ไปใช้เนาะอยากแนะนำก็คือบางคนเข้าใจว่า ซักเห็นมันยุบแล้วละเซาหั่นนะบ่แม่นแบบนั้นเนาะท่านผู้ชม ซัก ต้องให้ปัวให้มันครบมื้อเพื่อที่จะให้เชื้อพยาธิต่างๆนั้น ให้มันแบบลักษณะให้มันหายขาดไป ถ้าว่าเฮาซักไปแบบยุๆหย่อนๆหรือเออเห็นมันยุบแล้วล่ะเฮาปะเลยเข็มหนึ่งละเห็นมันยุบละเฮาปะเลยมันข้อเสียของมันก็คือหนึ่งก็คือ เฮ็ดให้งัวหันลึงยาแล้วก็พยาธิลึงยา หลังจากนั้นมันกลับมาเป็นอีกหรือว่าพยาธิมันฟื้นฟูได้ แล้วมันจะเฮ็ดให้พยาธิลึงยา
การหนักกว่าเก่า
เมื่อร่างกายมันทรุดโทรมกว่าเก่าแล้วเฮ็ดให้การปัวยิ่งลำบากขึ้นตื้มแล้วก็เฮ็ดให้เปลืองงบประมาณหลายขึ้นตื้มอีกเนาะ ฉะนั้นแม่นข้อนี้ต้องให้ ระมัดระวังแล้วก็ให้หมู่เพื่อน ผู้ที่ใช้ยาตัวนี้ไป ใช้ให้มันถูกหลักการเนาะมันจึงได้เห็นผล แต่ตามที่ข้าพเจ้าเอาไปใช้กับงัว หลายๆเจ้าก็ถือว่าได้ผลอยู่ อันนี้มันจะเป็นอันนั้นวันเดือนปีผลิตแล้วก็ วันเดือนปีหมดคุณเนาะ หรือว่าใช้ก่อนกำหนดเพราะมันอยู่ ด้านลุ่มของกล้อง หรือว่ามีวิธีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งเนาะลืมแนะนำให้หมู่เพื่อน ได้ฮู้ก็คือ หลังจากเฮาผสมกันเนาะสามตัวยานี้ผสมกันแล้วเนาะ แม่นสามารถเก็บไว้ได้ เพียงยี่สิบสี่ชั่วโมง เนาะแสดงว่าเราต้องใช้ให้หมดภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อท่านผู้ชม ยกตัวอย่างตัวหนึ่งเป็นเนาะ ตัวหนึ่งเป็นแล้วเฮาสิซักตัวหนึ่งแบบนี้นะเฮาก็ผสมเอา เพราะว่าหมด ทั้งสามอันนี้ผสมกันมันจะได้สี่สิบซีซีเนาะ แล้วเวลาเฮาไปซัก จะไล่ตามน้ำหนักของมันน้ำหนักตัวของมันก็คือหนึ่งซีซี ต่อน้ำหนักของงัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสิบห้า เนาะสิบห้ากิโลกรัม ยกตัวอย่างงัวเฮาร้อยประมาณร้อยห้าสิบกิโลเฮาก็ซักอยู่ ประมาณสิบซีซี แต่ว่าลดลื่นก็บ่เป็นหยังน้อยหนึ่งหั้นนะ แต่ก็บ่ให้ลดลื่นเกินขนาดเนาะบ่แม่นว่าเออเพิ่มเป็นยี่สิบเป็นสามสิบซีซีหยังเฮาก็กะเอา มันก็บ่ได้เป๊ะๆดอกเฮาบ่แม่นว่าสิจูงงัวขึ้นไปหาใส่ตาซิงเนาะเฮากะเออเออประมาณส่ำนี้เฮาก็ซักส่ำนี้ พยาธิตัวนี้มันอันตรายหลายเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเวลามันติดตัวหนึ่งอยู่ในคอกนะ ลามันสามารถติดไปได้ทั่วเนาะ ทั่วทุกตัวเลย อยู่ใน คอกของเฮานะ เนาะมันติดได้หมด ฉะนั้น ข้อแนะนำอันหลักๆก็คือถ้าว่างัวผู้ใดที่ ติดได้ มันมีตัวหนึ่งติดแล้วอยากให้แนะนำ ให้เอามาซัก ตัวละเข็มตัวละเข็มไว้ก่อนโลดเนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้มันเป็นขึ้นมานะแค่ว่ามันเป็นขึ้นมาแล้วล่ะ มันมันปัวยากต้องได้ซัก สามมื้อสี่มื้อแบบนี้นะ มันล่ะต้องได้ใช้เวลาแด้ แล้วก็ใช้งบเฮาก็หลายแด้ นี่ก็สิไปส่งยาให้เขาเจ้า เอาเห็นผู้ใด ชมคลิปนี้แล้วก็ บ่เข้าใจตัวใดก็คอมเมนต์สอบถามได้เด้ออยู่ ลุ่มคลิปนี้เนาะ ก็รับชมแล้วสำหรับหมู่เพื่อนผู้ที่เข้ามา รับชมช่องของข้าพเจ้าใหม่ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่าเรามีคลิปใหม่ๆ หรือความรู้ใหม่ๆอันใดมานำเสนอเพื่อบ่ให้พลาด ก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะขอขอบใจ